สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็พามา อัปเดต ผักสลัดที่ย่าจ๋าได้เพาะใส่กระปุกไว้นะคะ ก็อันนี้นะคะ มาดูก่อนเลย อันนี้นะคะ กระปุกที่เป็นกล่องขนมนะคะ อันนี้ย่าจ๋า ผักสลัดแก้วนะคะ ในกระปุกนี้นะคะ สลัดแก้วย่าจ๋าเอาชื่อไว้อยู่ ก็ย่าจ๋าก็จะพามาดูแล้วก็เปิดรดน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ คืนเดียวค่ะ เพราะเมื่อวานตอนเย็นนะคะ ตอนประมาณ4 โมงเย็น 3-4 โมงเย็น รากเริ่มแตกขาวๆออกมาแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ คืนเดียวสลัดทุกตัวเขาจะ แตก ออกมาเป็นขาวๆเล็กๆ เหมือนเม็ดข้าวเล็กๆนะคะขาวๆนะใช่หมดเลยนะคะ รากผักสลัดค่ะ กำลังเริ่มงอกนะคะ แล้วเราก็เช้ามาเราก็จะมาเปิดรดน้ำแบบนี้ค่ะ ทุกวันใช้ป๊อกกี้นะคะ ขวดป๊อกกี้ฉีดแบบนี้นะคะ ฉีดฉีดฉีดพรมพรม อย่าให้ดินแห้งนะคะ อย่าให้หน้าดินแห้ง ถ้าหน้าดินแห้งแล้วรากเขาจะ แห้ง แล้วเขาก็จะไม่โตนะคะ แล้วเขาก็จะไม่งอกต่อ เขาก็จะเหี่ยวตายนะคะ พรมแค่นี้ค่ะ แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม งอกดีนะคะ งอกดี อันนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งกล่องนะคะ สลัดแก้ว อันนี้ไว้ก่อน อันนี้ก็อะไรนะ หอมอิตาลีผักกาดหอมอิตาลีนะคะเนี่ยค่ะ เหมือนกันค่ะ เขาก็จะเริ่มแตก รากแตกออกมาแล้วนะคะ รากแตกแทงยอดแทงรากออกมา พร้อมที่จะลงดินแล้วนะคะเนี่ย จะเป็นแบบนี้นะคะ อัปเดตให้ดูนะคะ แค่คืนเดียวค่ะ เพราะเมื่อวานช่วงเย็น เราก็สามารถถ้าเกิดรากเขาจะลอยๆหน่อยก็เอามือแตะๆลงไปได้ค่ะ อันนี้ย่าจ๋าไม่ได้เอามือกดเมื่อวาน ย่าจ๋าแบบ ทำเสร็จย่าจ๋าก็เลย รดน้ำเลย แล้วมันก็ไม่ค่อยกระจายตัวย่าจ๋ามือเปียกเมื่อวานเลอะ ดินเลอะน้ำหลายอันแล้วย่าจ๋าก็เลยแบบ จับซองผักสลัดนะคะโรยโรยโรยจับซองแบบนี้ค่ะโรยโรยโรยแบบนี้มันก็เลยไม่ค่อยทั่วดีนะคะ ไม่ค่อยกระจายตัวดี ก็จะเกาะกันเป็นกลุ่มๆก็ไม่เป็นไรค่ะ เอามือแตะลงไปเบาๆได้ เบาๆนะคะ เดี๋ยวรากเขาหัก เราก็จะพรมน้ำแบบนี้ค่ะ เช้าเย็นย่าจ๋าก็จะมาเปิดพรมน้ำแบบนี้ค่ะ ทุกวัน แค่นี้พอค่ะ พอให้มันชื้นนะคะ ให้มันชุ่มอยู่ตลอดเวลา ไม่ให้หน้าดินเขาแห้ง ย่าจ๋าก็จะปิดฝาไว้เหมือนเดิมค่ะ ปิดฝาไว้แล้วตั้งซ้อนกันไว้แบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ นี่ก็อะไรนะ Green Cos Green Cos นะคะ ตัวนี้เหมือนกันค่ะ เมื่อวานย่าจ๋าก็ เอาซองโรยโรยโรยนะคะทำแบบ ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ได้ยุ่งยาก มือเปียกมือเลอะดินหลายรอบย่าจ๋าก็ไปล้างแล้วมือก็เปียก ถ้าเราไปจับเม็ดสลัดปุ๊บมันก็จะติดมือเรา ติดมือแล้วก็ ทำให้เอาออกยากค่ะเพราะเม็ดเขาเล็กนี่ค่ะกำลังเริ่มงอกเหมือนกันค่ะ ก็รดน้ำเสร็จแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ ก็ปิดไว้แบบนี้เลย อันนี้ Green Cos Green Cos เสร็จ อันนี้ อะไรนะ Red ปัตตาเวียค่ะ ค่ะเริ่มงอกเหมือนกันค่ะ ก็เหมือนกันนะคะโรยเมล็ดซ้อนกันอย่างเงี้ยไม่ดีนะคะถือว่าไม่ดี แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เมล็ดเขาก็แทงลงดินแล้วเราก็มาแยกทีหลังได้ เพราะว่าย่าจ๋าที่จริงอ่ะเราก็เขี่ยได้นะคะ เขี่ยออกมากระจายไว้ แต่ว่าย่าจ๋าก็ยัง การเพาะทุกครั้งย่าจ๋าก็ไม่ได้ไปแตะต้องเขานะคะ มีรอบนี้นะย่าจ๋ามาจับตอนที่เขาแตกแทงยอดแทงรากขึ้นมานะคะ ก็ลดแบบนี้ค่ะย่าจ๋าจะอัปเดตให้ดูทุกวันทุกวันนะคะ นะคะ พรมน้ำแค่นี้ค่ะ อันนี้เรดปัตตาเวีย ย่าจ๋าเขียนไว้ตรงกระปุกด้วยค่ะ 10 พย 10 พฤศจิกายนนะคะ ช่วงเย็นนะคะ อันนี้ก็เรดปัตตาเวียเหมือนกันค่ะ มันเหลือเมล็ด มันแบบว่าอยู่ในกระปุกเดียวกันเยอะเนาะย่าจ๋าก็เลยเอากระปุกเล็กมาใส่เพิ่ม ก็พรมน้ำค่ะ อันนี้ย่าจ๋าพรมไปแล้วหน่อยนึงมาเปิดดูเมื่อเช้านะคะ แค่นี้ค่ะ เพาะสลัดง่ายๆ ถ้าเพาะแบบนี้นะคะ งอกดีค่ะ งอกดีกว่า ถ้าเราไป โรยลงแปลงอ่ะเขาก็งอกนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ รากเขาจะงอกออกมาเป็นขาวๆแล้วนะคะ ขาวๆแบบนี้ มันกองกันค่ะ แบบเจ๊จ๋าใช้ซองเนาะ ไม่ได้ใช้มือหยิบโรยเนาะ ก็อันนี้คือข้อเสียนะคะ ไม่ดี ที่จริงอ่ะ ถ้าเรา เจ๊จ๋า ถ้าเราเพาะทีเดียวใส่ดินไว้ทีเดียวเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็มาโรยเมล็ดทีเดียวแล้วรดน้ำทีเดียวนะคะ โอเค มือเราจะไม่เปียก แต่เมื่อวานย่าจ๋าทำแบบรีบร้อนด้วย รีบหลายๆอย่างค่ะเนี่ยรากเขาก็จะเป็นประมาณนี้ พรมน้ำไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพอเวลาเขางอกมาเราก็แยกต้นกล้าได้ อันนี้ก็อะไรนะคะ ฟินเล่ ฟินเล่นะคะ อันนี้ฟินเล่ย่าจ๋าเขียนไว้เลยที่กระปุก ฟินเล่นะคะ ก็เอาซองเข้าไว้ด้วย ฟินเล่ ฟินเล่ อันนี้คอร์ส อันนี้คอร์สค่ะ คอร์สนะคะ ก็แตกเหมือนกันนะคะ คอร์ส Cos ขายดีค่ะ ลูกค้าชอบกิน ลูกค้ารู้สึกว่าจะชอบ cos เยอะนะคะ อันนี้กล่องหนึ่งมี2ช่องย่าจ๋าก็จะเพาะ cos แดง แล้วก็ อันนี้ก็ cos เฉยๆค่ะ cos แดง cos แดง ข้างบนย่าจ๋าเขียน cos แดง แล้วก็ cos นะคะเนี่ยค่ะ มันเป็น2ช่องย่าจ๋าก็จะไว้แบบนี้เลย2ช่อง นะคะโอ้โหแบบเมล็ดซ้อนกันแบบเยอะมากค่ะ แล้วกระปุกย่าจ๋าแบบ ช่องมันเล็กเนาะดูค่ะ เมล็ดซ้อนทับกันอย่างนี้ถือว่าไม่ดีนะคะ ถือว่าไม่ดีเป็นอย่างมากเลย เพราะว่า เวลาเราแยกก้าเราจะแยกยากมากเลยค่ะ รากเขาจะพันกันเยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันทำไปแล้วเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปทำก็อย่าให้มันโรยทับแบบนี้ซ้อนกันเยอะนะคะ เพื่อนๆก็ ทำให้มันกระจายมากกว่านี้ อันนี้ย่าจ๋าแบบว่า เมื่อวานเนาะรีบด้วยทำอะไรรีบๆมันไม่ดีค่ะ ต้องให้ทำให้มีเวลาบ้าง เมื่อวานรีบร้อนแล้วแบบจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นอะไรที่แบบ ถ้ารีบมากแล้วเรางานออกมามันจะไม่ดีค่ะ ถ้าเราทำอะไรรีบร้อนมาก อันนี้ก็ คอสแดง เขาก็จะเป็นแบบว่ารากเขาก็จะแตกขึ้นมาแล้วนะคะเมล็ดเขาจะสีดำนะคะ อันนี้เมล็ดสีดำที่เห็นขาวๆคือเขาแทงรากออกมานะคะ อันนี้เมล็ดพันธุ์เขาจะเป็นสีขาว พวกเมล็ดพันธุ์สลัดเขาจะมีสีดำกับสีขาวค่ะ ย่าจ๋าก็จำไม่ได้ว่าพวกสีเขียวนี่จะเป็นส่วนมากจะเป็นสีขาวๆนะคะ เมล็ด แต่พวกสีแดงนี่เมล็ดเขาจะเป็นสีดำๆนะคะ เราก็พรมน้ำค่ะ พรมน้ำทุกกล่องเลยค่ะ เช้าเย็น ใช้ป๊อกกี้นะคะ ถ้าเราใช้ กระบอกแบบเนี้ย มันจะไม่ค่อยฝอยของย่าจ๋านะคะบางยี่ห้อก็ฝอยนะคะ แต่ของย่าจ๋ายี่ห้อนี้ซื้อมาไม่ค่อยโอเท่าไหร่ค่ะ ไม่ค่อยโอเท่าไหร่ ก็รดน้ำแล้วก็เอาไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีหลายกระปุกนะคะ เมื่อวานย่าจ๋าเพาะเยอะอีกแล้ว อันนี้ Green Oak นะคะ Green Oak Green Oak เมล็ดสีดำค่ะ Green Oak เมล็ดสีดำเนี่ยค่ะ เมล็ดสีดำเราจะเห็นรากเขางอกออกมาเป็นสีขาวเยอะด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้งอกออกมาเป็นสีขาวนะคะ เมล็ดสีดำรากงอกสีขาวจะมองเห็นชัดนะคะ ขาวๆนะเราก็พรมน้ำ พรมน้ำเหมือนเดิมค่ะ ให้ชุ่มชื้นนะคะ ไม่ต้องให้แฉะมาก คือไม่ให้หน้าดินเขาแห้งแค่นั้นพอค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิม แล้วก็วางไว้ อันนี้อีกหนึ่งกระปุกค่ะ อันนี้ Red Oak นะคะ เมื่อกี้ Green Oak เมล็ดสีดำ อันนี้ Red Oak เมล็ดสีขาว เอ๊ะ เมื่อกี้ย่าจ๋าพูดสลับกันหรือเปล่าไม่รู้ จำไม่ได้ แต่ย่าจ๋าเขียน Red Oak นะคะ อันนี้ในซองเขาก็เป็น Red Oak นะคะ ก็เปิดกระปุกออกมา เริ่มงอกแล้วค่ะเริ่มงอกทุกอันนะคะทุกกระปุก เมล็ดเขาจะงอกดีค่ะสลัดถ้าเราเพาะแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดเราไปโรยลงดินหว่านลงดินน่ะโอกาสรอดมันก็มีนะคะแต่ว่าเราจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะเมล็ดเขาเล็กมากค่ะ เหมือนขึ้นช่ายอ่ะเมล็ดเขาเล็กมาก เราต้องมาเพาะวิธีแบบว่าใส่ในกล่องนี้เราจะเห็นการเจริญเติบโตของเขา แล้วอัตราการรอดของกล้า ก็จะรอดจากพวกมดขนเมล็ด มดขนเมล็ดหนี แล้วก็หอยกินต้นอ่อนกิน เมล็ดอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะรอด ได้แบบนี้รอดเกือบ 100% ยกเว้นเมล็ดเขาไม่สมบูรณ์ถึงจะไม่งอกแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น ไปลงดินอย่างเงี้ยค่ะ ไปลงดินหลังจากที่เขางอกแล้วแล้วเราไปใส่ถาดหลุมแล้วลงดินนะคะ ไปลงดินใส่ถาดหลุมเพาะไว้ประมาณ20วันลงดินลงแปลงปลูกแล้วทีนี้ โอกาสรอดก็ลุ้นจากหอยแล้วค่ะหอยทากแล้วค่ะตอนเนี้ย อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะวันนี้ย่าจ๋าก็มาอัปเดต เนี่ยค่ะกระปุก ผักสลัดย่าจ๋าที่เพาะวันนี้นะคะว่าจะไม่เพาะเยอะแต่ก็เยอะ แล้วถ้าเกิดย่าจ๋าเพาะคะน้าย่าจ๋าจะเอาไปปลูกตรงไหน ยังอีกหลายอย่างที่อยากจะปลูกนะคะแต่ว่าตอนนี้เมล็ดพันธุ์ตรงนี้มันเยอะอยู่ย่าจ๋าก็เลยเร่งปลูกตรงนี้ก่อน เดี๋ยวคะน้าเดี๋ยวอะไรก็เดี๋ยวทยอยปลูกมาทีหลังนะคะเดี๋ยวตามๆมา ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของย่าจ๋าจนจบนะคะวันนี้ก็มาอัปเดต กล้าผักเมล็ดผักสลัดที่เพาะในพวกกระปุก เหลือใช้พวกกล่องขนมอะไรพวกนี้ค่ะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของย่าจ๋าจนจบนะคะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่หรือว่าเพื่อนๆที่ทำงานนะคะ น้องนุ้ยนะคะ ถ้ามาดูคลิปนี้ก็ ดูเพาะแบบนี้เลยนะ เพาะแบบนี้เลยนะจ๊ะเพราะว่ามันงอก 100% แล้วอัตราการรอดเป็นต้นกล้า ได้ 100% ด้วยค่ะ ถ้าเมล็ดเขาสมบูรณ์นะคะงอกทุกเมล็ด แล้วแบบว่า เราไม่ต้องดูแลอะไรมากค่ะถ้าเรารดน้ำชุ่มชื้นแล้วเราไปทำงานกลับมา เลิกงานมาตอนเย็นเราก็มารดน้ำพรมน้ำใช้ขวดฟอกกี้แบบเนี้ย พรมน้ำ อีกทีหนึ่งก็ได้เช้าก่อนไปทำงานทีหนึ่งแล้วกลางคืนเลิกงานมาก็ฉีดอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวย่าจ๋าจะ มาพาทำตอนที่ว่าเอาลงถาดหลุมนะ เพื่อนที่ทำงานเก่าที่กำลังหัดเพาะย่าจ๋าทำคลิปนี้มาให้ดูโดยเฉพาะเลยเดี๋ยวย่าจ๋าจะ ทักเข้าไปหานะ ว่าทำแบบนี้แบบนี้นะ เข้ามาดูได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ